กลับสู่สถานะโสดอีกครั้งสำหรับพระเอกหนุ่มอั้ม อธิชาติ ชุมนานนท์ที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากับนักร้องนักแสดงสาวนัทมีเรีย ไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเจ้าตัวล่าสุดอั้ม อธิชาติ โพสต์คลิปและเขียนข้อความรีวิวถึงชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไว้ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปี ปีที่แล้วมีเรื่องราวต่างๆ ทั้งในสังคมและเรื่องราวส่วนตัว เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมาย ทุกอย่างเป็นบททดสอบให้เราได้เห็นตัวเอง ทดสอบตัวเองเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป วนเวียนแบบนี้เสมอ ถ้าจะรีวิวตัวเองก็เป็นปีงูใหญ่ที่ดุดัน พิษรุนแรงบาดแผลจากพิษก็ตายได้ แต่อีกด้านหนึ่งก็รักษาได้ด้วยพิษงู ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนที่ผ่านเรื่องราว ความเปลี่ยนแปลง อุปสรรคมากมาย ในปีที่ผ่านมา เมื่อล้มให้ลุกยืน เมื่อยืนให้วิ่งต่อ เมื่อเหนื่อยให้นั่งพัก เมื่อพักให้สู้ต่อ ท้อได้ ถอยได้แต่ต้องถอยเพื่อก้าวกระโดด